เนี่ย พลาดเลย มองยากมันเบอร์ตองมันปิดครับ นี่ไงนี่ไง เนี่ยหาดสำโอ้ย สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ วันนี้วันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2568 วันนี้ผมอยู่ที่ทางทิศตะวันตกของ จังหวัดมุกดาหาร นั่นก็คือบ้านคำพอกนะครับ บ้านคำพอก ตรงช่องเขาคู่ วันนี้มาในธีมของ พรานป่าแห่ง阿拉สก้านะครับ เพราะว่ามันเข้ากับ ช่วงฤดูนี้เป็นอย่างมากคือ หน้าหนาวหลงฤดูครับผม คือตอนนี้อากาศมันหนาวครับ ช่วงเดือนมีนาปกติมันจะไม่หนาว แต่วันนี้มันหนาวครับ วันนี้มาชมดอกไม้ ก็หลังจากที่ฝนตก ทางนี้นะครับฝนตกบ่อยมากก็คือ4 วันฝนตกหนัก ผมก็เลยจะมาดูว่า ผักหวานป่าจะออกไหมแล้วก็พวก ดอกกระเจียวจะออกไหมนะครับผมก็เลยมาดูแต่ทางนี้รู้สึกว่ามันจะแห้งนะครับ ฝนไม่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราก็ได้มาแล้วยังไงก็ ต้องเดินดูไปเรื่อยนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งผมจะมาดู ดอก คอยด้านด้วยนะครับ ว่ามันออกไหมปรากฏว่ายังไม่ออกนะครับ ซึ่งถ้าดอก คอยด้านนี้ออกมันจะ สวยมากนะครับ แสดงว่าฝนไม่ถึงนะครับน้ำไม่ถึง ตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ผมให้ชื่อว่า ทุ่งข่อยดานซึ่งมันเป็นทุ่งต้นข่อยดานที่กว้างเอามากนะครับกว้างมาก ผมมาดูว่า มันจะเป็นดอกไหม ดูแล้วรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังจะเริ่มที่จะผลิดอกออกมานะครับหลังจากที่ฝนตกลงมานี่คือทุ่งครับทุ่งข่อยดาน โอ้โห เสียดายนะครับที่เรามาไม่เจอ ยังไม่เป็นดอกนะครับเป็นดอกอยู่นิดหน่อย เดินกันต่อไปครับ ว่าผมจะได้ดอกกระเจียวไหม <coughs> นี่ครับเป็นดอกนี้หน่อย นี่ไหม วันนี้เราจะไป หาผักหวานและดอกกระเจียว ถ้ามันได้นะครับเห็นเขาได้อยู่ ว้าวว้าวว้าว โง่ ผมเห็นรอยกระต่ายครับ คือเป็นอะไรที่โชคดีมากที่ได้เจอรอยกระต่ายนะครับนี่ อันนี้นะครับคือรอยกระต่าย เนี่ยครับ เนี่ย เดี๋ยวไม่รู้แต่มันคงจะเดินผ่านในช่วงที่ฝนตกนะครับ ฝนตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ถือว่า กระต่ายยังมีหลงเหลือนะครับแต่ก็เหลือน้อยมาก เราเดินมาได้สักพัก ก็เห็น เง่าดอกกระเจียวแต่มันไม่ออก สงสัยดินจะไม่ชุ่มเท่าไหร่นะครับ ดอกกระเจียวก็เลยไม่ออก ปกติแถวนี้นี่ ป่าเห็ดนะครับป่าเห็ด ปกติแล้ว แถวนี้ในฤดูนี้นะครับจะมีแมงแคง มันได้แมงแคงจิกครับพี่น้องแมงแคงจิกแมงแคง แมงแคงคอ หลายครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเห็นไม้จิก นี่ใบจิกอ่อนครับมันเริ่มป่งแล้ว มันน่าได้เป็นแข้งจิกแต่ก็ มีได้ครับแสดงว่า ป่าเปลี่ยนไปครับผมป่าไม่เหมือนเดิมครับ ไฟไหม้บ่อยแล้วก็ โดนบุกรุก เกินไป เหมือนกับว่าชาวบ้านจะเริ่ม แผ้วถางเพื่อที่จะทำเป็นสวน นะครับ สวนมันสวนอะไรทุกอย่าง เริ่มลุกเข้ามาแถวนี้ ไม้จิกเริ่มโป้งครับ ป้าลมไป ดอกไม้ป่าเริ่มเป็น ดอกเหลือนอนะ ไม่รู้นะครับแต่สวยมาก ข้ามไม่ได้หัวโศกหัวโศก ตรงนี้คือหัวโศกครับ โอ้ดอกเหลือ ดอกเจียวยังมีโป่งครับ นี่คือเงาดอกกระเจียวเต็มเลยนี่ แต่มันยังมีโป่งครับ โอ้ ต้นผักหวานก็มีเห็น ดอกกระเจียวก็มีเป็นนะ เอ๊ะมันคืออีเป็นวะ ลูกฝนมีฮอดพี่ โอ้ เป็นไม่เยอะครับ นี่ดอกไข่ดานนี่ เป็นไม่เยอะ ดินที่นี่จะดินแปลกๆนะครับเป็นดินคล้ายๆภูเขาไฟยังไงไม่รู้เนี่ย อันนี้ ทางบ้านผมเรียกว่าดินหินเหล็กไฟครับ เนี่ยหินเหล็กไฟ เมื่อเอามากระทบกัน มันจะเกิดประกายไฟมันต้องสีแดงกว่านี้ครับมันถึงจะเป็น ดอกกระเจียวมีโป่ง มีอะไรเผื่อเลยครับพี่น้อง ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ กะมาว่าเอ้ยฝนตก หลายรอบแล้วนี่ดอกกระเจียวน่าจะออก ปรากฏว่ามาผิดคาดครับ ไม่เห็นสักดอกเลย ถึงไม่มีอะไร ให้เก็บให้หานะครับแต่ป่านี้มันเป็นป่าที่กว้างแล้วก็ น่าเดินเที่ยวครับพี่น้อง มันเหมือน ความรู้สึกมันเหมือนป่า ต่างประเทศนะครับ มันเป็นป่าโปร่งป่าโล่ง ไม่ทึบมาก ผมเดินมานี่ก็เจอหนองน้ำ แล้ววันนี้ไม่แดดนะครับ ไม่แดด ไม่ร้อน ในขณะที่ ความน่าจะเป็นมันน่าจะร้อนนะครับแต่มันก็ไม่ร้อน แต่มันหนาวด้วยครับดูผมใส่เสื้อมา เสื้อหน้าหนาวเลยครับเนี่ย แล้วมันช่วงกลางเดือนมีนานะครับ มันจะเข้าเมษาแล้ว ว้าวหนองน้ำนี้ มีรอยสัตว์ น่าจะเป็น วัวควายนะครับ ผมไม่ใช่สัตว์ป่านะ อันนี้วัวควายครับผม ปีนี้มารอบสองแล้วที่นี่ อาทิตย์ก่อนก็มาครับอาทิตย์ที่มาอีก อันนี้เป็นนาชาวบ้านครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีอะไรเลยครับ เงียบ ว่าจะเห็นดอกกล้วยไม้สักดอกก็ไม่เห็น คือถ้าเจอดอกกล้วยไม้ผมก็จะถ่ายดอกกล้วยไม้นะให้ พี่น้องได้รับชมนะครับ แล้วกล้วยไม้ ปกติมันก็จะเป็นหน้านี้แหละ อาจจะข้ามไปลูกนั้นนะครับ นั่นคือป่าใหญ่ ภูสีฐานครับ ไม่ได้เลย นกไปแล้วนก โอ้นกเขา แปลกครับต้นผักหวานไม่มีเลยสักต้นเลย เมื่อก่อนทำไมมันเยอะจัง ผมจะขึ้นนี่แล้วก็กลับไปที่รถครับ โอ้โห ไปไหน แมงแข้งก็มีเป็นครับ แมงแคงก็ไม่เป็น ดอกกระเจียวก็ไม่ออก ผักหวานก็ไม่ป่ง ยังไง มันน่าจะเป็นหน้า เนี่ยเบิ้ง ไม่จิกเนี่ย ยอดอ่อนออกมาเลย เนี่ยไม่จิก เป็นแมงแข้งเลยกะ หรือว่าจะขึ้นไปนู่นบ่โอ้ยไก่แท้ ขึ้นไปก็ไม่มีอะไร นอกจากจะขึ้นไปดูสัตว์ หมูป่า ข้างบนบนหลังภูสีฐานครับ หมูป่า เก้ง สารพัดสัตว์อยู่บนนั้น ไก่ฟ้าพญาลอไก่ป่าไก่ หมูป่าเก้งกวางเก้งนะครับ อีเห็น เยอะแยะ เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าครับ อ้าว ในที่สุดก็เจอแล้วครับโอ้ยมาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย เจอดอกหนึ่งครับเจอดอกหนึ่งเข้าไปนี่ดอกกระเจียว นี่ครับ เป็นเลือคือได้ลงเกิดบ่เนี่ย เอาหาดสำ โอ้ยหอมดิหอมขนาดครับ มันคือได้ดอกเดียววะ มีดอกเดียวครับ โอ้ย แกงใส่ผักหวานดอกเดียวก็หอม ได้อีกสักดอกสองดอกก็น่าจะดี อีกดอกหนึ่งครับ นี่เด้ นี่เลยอีกดอกหนึ่ง แกงใส่ผักหวานครับมันจะหอม ดอกกระเจียว แรกช่วงแรกของปีนะครับ เนี่ย นี่ แค่ดอกเดียวแกงใส่ผักหวานก็แซ่บแล้วครับหอม ในอีบ่อนี่ <laughs> ได้แล้วดอกหนึ่ง โอ้ยหอมขนาดดอกกระเจียว ชุดแรกของปี เอ้ามีคนหาครับ มีคนหาได้อยู่ว่า โอ้ยได้หลายแท้สะ เอา ค่อยคือเขาก็ได้สองดอกนึง โอ้ย เชื่อเพิ่งแน่ๆ โอ้ยหาเท่านี้บ่
หาล่องขึ้นมาทางนี้ในตัวตัวนี้
โอ้ ยผู้หาเปลี่ยนซะ
ว้ายมันอ้อแถวนั้นหมู่นี้ละหาเป็นที่ดอกมันปลุกปโลเองนั่น
บ่ บ่นะ ได้สองดอกนะ
เอามา
โอ้ย ฮะ เอาผู้เดียว คอยกับคนบ้านนี้นะ บ้านกับพ่อนี่นะ
ว่ามันก็พ่อปีจะแก้วมัน จะหาได้น้ำหมู่นี้แหละจะร้องให้น้ำ
บ่
โคตรดำ
ว่าฝนมันมีฮอดบ่สนเนาะ มันจะค่อยอยู่สะ
จักแล้ว
เป็นน้องอันน้องไซลาปะกอยนั่น
ปะโก
เนี่ย
แล้วจะฮ้องก็ฮ้องตะกอยตะกอย
โอ้โห เออ
ตะกอยตะกอยก็ฮ้อง
เออเป็น
น้องเซล่า
เป็นน้องลาเพิ่น
กอยตาโง่นี่บอก
แม่นแม่น
กอย เซล่าแล้วเจ้าเพิ่นทำงานที่อะไร
เออแม่นอยู่ครับ ไปอยู่หลายปี โอ้ยแห้งรอ ในที่สุดค่อยก็หาเห็นครับพี่น้องดอกกระเจียวได้ละได้ละหาวันนี้เอาพ่อได้แกงกับพ่อนี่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  ได้แล้วสองดอกครับ ดอกที่สามดอกที่สี่เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวเบิ่งเด้อ เนี่ย โอ้ยมันอยู่แบบนี้เนาะเนี่ยมันตักลีอยู่เนี่ย เนี่ย มันตักลีอยู่ นี่ เอาอันนี้เอาดอกกระเจียวก่อนนะครับ เนี่ย แกงใส่ผักหวาน โอ้ยลง ดีแล้ว เนี่ย พลาดเลย มีอีกไหม ดินไม่ค่อยชุ่มมากครับมันก็เลยออกไม่เยอะ แต่บอกเลยว่า มัน จะอร่อยมาก เพราะมันเป็นช่วงหัวปีครับ โอ้ นึกว่าดอกกระเจียวอีโป่งเนาะ โป่งเฉย ผู้หาเปลี่ยนได้หลายกว่า เอ้ย อะไรกันเนี่ย จะม่วงแล้วนี่ นี่ครับ มองยากมันเบอร์ตองมันปิดครับ ใบตองมันปิดมันมองยาก นี่ไงนี่ไง เนี่ยหาดสำโอ้ย หาดอกกระเจียวมันต้องมีเสียงจักจั่น ร้องด้วยใช่ไหมครับ นี่เงียบเลย ปกติต้องมีเสียงจักจั่นร้องด้วย เอาเห็นแวบๆไปไหนแล้ว ลงไปข้างล่างดีกว่า ลงไปข้างล่างครับ ตอนนี้อากาศ เริ่มอุ่นแล้วครับ ผมเริ่มออกอาการร้อนแล้วตอนนี้ เอ้ยเขาคือหาเป็นแท้เนาะ เต็มถุงเลยวันนี้ <laughs> โอ้ยเต็มถุงเลย จักเทงแล้วมือจักแต่ขอกินข้าวปลาก่อนครับพี่น้อง เตรียมเสบียงมาครับ เตรียมเสบียงมานี่ ครับ นี่สีหลอดครับสีหลอดครับตำแจ่วครับผม ดอกกระเจียวกินสดก็ได้นะครับ แต่ไม่กินดีกว่า เพราะมันละหัด ภาษาผู้ใดฮ้อมันละหัดเพราะว่ามันยำขี้ดินน้ำนั่น มันจะ แง่แง่มันจะเป็นแอะแง่แอะแง่ ลาดนี่คือเนื้อซีนหลอดครับ มาครับพี่น้องครับ ได้จำแจ่วกับซีนหลอดครับนี่ข้าวเหนียวครับ กินข้าวป่าครับผมเบิ่งบรรยากาศ โอ้ยกินข้าวป่า วิวหลักล้านลมพัดดีขนาดเลย เป็นอาหารที่อร่อยมากครับ โอเคครับไปต่อครับไม่รู้จะไปยังไงบัดนี้เลยต้องกลับ หนาวแล้วครับ คือผมเห็นอะไรให้ดูนะครับ ผมดีใจมากที่เจอ แบบนี้นะครับนี่ ผมเห็นขี้กระต่ายป่าครับ นี่ ถ้าผมเห็นแบบนี้ผมดีใจมากเพราะว่า อย่างน้อยก็ยังเจอขี้กระต่ายป่ายังหลงเหลืออยู่นะครับยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ แต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับมันคงจะไม่เหลือ คงจะหมดไปนะครับ นี่ ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า นะครับป่าบริเวณแถวนี้ยังพอมีครับแต่มันก็แอบอยู่ เมื่อก่อนนี่เยอะมากครับ เยอะจริงๆแหละ นี่อีกที่หนึ่งก็คงจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ สายป่า เมื่อก่อนนี้เยอะมากๆลงกัดข้าวลงกัดอะไรเนี่ย ก็คงต้องกลับแล้วครับเพราะว่า สายมากแล้ว เริ่มร้อนแล้วด้วยครับ ยัง นกไอ้นี่ยังไม่มาครับนกกระทาทุ่งยังไม่มา ก็คงจะเป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับถึงจะมา เป็นนกอพยพนะครับ ถ้านกพวกนี้มาก็มันจะได้ยินเสียงนกกระทา ร้องมันก็เพิ่มบรรยากาศเข้าไปอีกแบบหนึ่ง พื้นหญ้าแถวนี้ก็คงจะเขียวเต็มไปด้วยทุ่งหญ้านะครับ แต่อีกไม่กี่ปีผมว่าแถวนี้คงจะเป็นสวน ยางพารา สวนมันสวนอะไรสักอย่างนะครับ จริงๆมันเป็นที่ของป่าอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ ที่ของชาวบ้านนะ แถวนี้เป็นที่สปก.หมดครับ ทางด้านหน้าผมก็เป็น ช่องเขาคู่ นะครับ บ้านคำพอก หารถเอาครับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับได้ ดอกกระเจียวมาประมาณ10 กว่าดอก พอได้แกงใส่ผักหวาน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ